เฮลั่น ดารามีลูกรับปีมังกรทอง เรียกว่าปีนี้เป็นปีมังกรทอง ปีแห่งมหาโชคลาภ ซึ่งคนในวงการบันเทิงก็ต่างพากันขยันปั๊มทายาทให้มีปีนี้เพื่อเปิดฤกษ์ความเฮง ซึ่งปีนี้จะมีดาราคนไหนบ้าง เดี๋ยวเจ๊เทยจะพาเปิดวาร์ปค่ะ เริ่มต้นกับคู่สามีภรรยาสำหรับแพทตี้อังศุมาลินกับหนุ่มแดนวรเวชหลังรอคอยทายาทมานาน ตอนนี้ก็สมดังใจปรารถนาแล้วค่ะ หลังสาวแพตตี้ได้ตั้งครรภ์ลูกคนแรก ท่ามกลางแฟนคลับและเพื่อนดาราต่างเข้ามาแสดงความยินดี และต่อมาได้ออกมาแจ้งให้แฟนคลับทราบว่าทั้งคู่ได้ลูกแฝดแหมงานนี้หนุ่มแดนก็ปลื้มยิ้มไม่หุบเลยค่ะ ไปต่อกันที่นักแสดงสาวจิ๊บปกฉัตรหลังก่อนหน้านี้ถูกจับตามองว่าเจ้าตัวมีน้ำมีนวลขึ้น ชาวเน็ตเลยสงสัยว่าเจ้าตัวท้องหรือเปล่า จนล่าสุดเจ้าตัวไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตสงสัยนาน รีบออกมาประกาศข่าวดีว่าตนกำลังตั้งครรภ์ปิดท้ายกันที่คู่สามีภรรยาเสี่ยโบ๊ทและสาวสวยพราวฟ้า ที่ล่าสุดออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังท้องลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ